แม่ตกเพียแม่ตกเพียแม่ตกเพีย
หาแม่หน่อยลูก
ค่ะ ไปจริงปะ
วันนี้แม่มีคนแนะนำจะให้หนูรู้จัก เล่นอะไรกันลูก
ไม่ได้เล่นอะไรค่ะแล้วแม่เรียกหนูมีอะไรเหรอคะ
แม่มีอะไรจะบอกลูก
คะ
มาร์ค มาร์คมาหาหน่อยจ้า
ครับ
ขยับไปหน่อยเร็วเร็วเร็วขยับไปหน่อยนี่นั่งเลยนั่งเลย อองตองติงนี่ พ่อมาร์คนะลูกหนูเรียกพ่อนะจะมาเป็นพ่อของหนูคนใหม่ไง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับนะ
<laughs> สวัสดีครับ เรียกพี่ว่าพ่อก็ได้นะ
ใช่อันนี้อิงติงแล้วก็อันนี้อองตองนะมาร์คนะ
ครับ
มาร์ค
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเรากัน
ได้ครับ ไป
เนี่ยพี่ว่านะมาหลอกเกาะกินแม่แม่เลยอะ
ใช่พี่อองตองเหมือนแฟนเก่าแม่แน่เลยมาขโมยเงินแม่ไปอ่ะ
เนี่ยเชื่อดิเดี๋ยวเย็นเนี้ยก็หายไปละ
อืม
หิวยัง
พี่ลองกินดูสักคำหนึ่ง
จริงเหรอ
ลองกินดู อร่อยไหม ชอบไหม
ให้อะไรพี่กินก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
จริง เย็นแล้วอะทำไมไม่ไปอีกอะว่าไหม
ที่นี่อร่อยไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ เอ้า หายไปไหนกันละอองตองเองติงอองตอง
ค่ะ
มานั่งที่สิหายไปไหนแล้วมากินข้าวเร็วๆ
มานั่งกินข้าวด้วยกันเร็ว
พ่อเขารออยู่เนี่ย
อร่อยไหมลองกินดูนะหมูสเต๊ะร้านนี้อร่อยมากเลย
ค่ะ
ลองกินไหมเดี๋ยวพ่อป้อนให้อ่ะ
เรียกพ่อด้วยนะ
อ่ะ ให้น้องจริงๆด้วยนะ
อิงติง
อ่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปทำงานที่ภูเก็ตสัก2-3 วันนะ
พี่จะไปภูเก็ตเหรอ
พี่ก็ไม่อยากไปหรอก
พี่ไปทั้ง2-3 วันเลยแล้วพี่ไปยังไงอ่ะผมเป็นห่วงให้ผมขับรถไปส่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง พี่มีลูกค้าเขาเอาเจ็ตมารับพี่
แน่ใจนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแต่พี่เอามาร์คไปไม่ได้นะเพราะว่าพี่ไปเรื่องงาน
โอเค
มาร์คก็อยู่กับอองตองอิงติงก่อนนะ
งั้น พี่เดินทางปลอดภัยนะ
มาร์คก็ดูแลตัวเองด้วยนะ เข้าใจป่ะ
มาดูแลลูกๆให้นะ
อองตองอิงติงแม่ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันละตอนนี้สายละน้องมาร์คจ๋า
อืม
พี่ไปรอนะ
เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
จ้า
หนู จำน้ำหน่อยดิ
เอ้าพี่ก็หยิบเองดิ
เอ๊ะ ก็บอกให้หยิบให้หน่อยไง นี่เป็นพ่อนะนั่งหัวโดดอยู่ตรงเนี้ย ไปไปเติมน้ำ แค่เนี้ย บ้านใหญ่จริงๆเลยเนี่ย มีห้องโต๊ะปิงปองด้วย ฮัลโหลตัวเอง ตอนเนี้ยเขาเข้ามาอยู่ในบ้านมันแล้วนะ บ้านมันอะมีห้องสำหรับโต๊ะปิงปองด้วย ใช่ แน่นอนสิสระว่ายน้ำก็มี ตัวเองไม่ต้องกลัวนะอีก2-3 วันเราก็กลับแล้ว
พี่มาคุยกับใครอ่ะ
เออ นั่นดิ ไม่ได้ยินเลย
โอเคเขาก็คิดถึงตัวเองนะจ๋า
เข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ย งั้นเอางี้ไหมตัวเอง ไอ้แก่ไม่อยู่บ้านอะ ตัวเองไปอยู่ที่บ้านกับเขาไหม หลังนี้แหละหลังของมันนี่แหละ มีเด็กโง่ๆแค่2 คนเองอย่าไปกลัวเลย
เฮ้ย จริงๆ พี่มาร์คมีแฟนแล้วอะ
เออ นั่นดิ
โอเคเขารอที่บ้านนะ
โหมาหลอกแม่กันชัดๆเลยอะไปโทรบอกแม่ดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก
จริงโทรหาแม่เร็ว ฮัลโหลแม่ แม่เมื่อกี้พี่มาคุยกับแฟนด้วยอะ เอ้า เอ้าแม่วางสายไปแล้วจริงๆ แม่บอกว่าไร้สาระ แล้วแม่ก็บอกแม่กำลังประชุมอยู่ด้วย
เฮ้ย วันนี้เพื่อนพี่จะมานอนที่บ้านนะ เราก็ไม่ต้องโทรบอกแม่แม่ด้วยล่ะใช่ปะ
เฮ้ยเพื่อนหรือแฟนเนี่ย
เฮ้ยตัวเอง มาถึงแล้วเหรอ
โหตัวเองบ้านอีนี่มันรวยจริงๆเลยเนาะ
อืม ถ้าได้เงินมาสักครึ่งหนึ่งนะอยู่ได้เป็นชาติอ่ะ
เนี่ยเหรอเพื่อนพี่มาร์กอะ
อืมทำไม
แล้วเนี่ยเหรอเด็กโง่ๆที่ตัวเองว่า
สองคนนี้แหละ
หนูไม่ได้โง่สักหน่อย หนูได้ยินตั้งแต่คุยโทรศัพท์ละ เพื่อนอะไรเขาเรียกกันว่าตัวเองตัวเอง
เดี๋ยวหนูจะไปฟ้องแม่
ทำไมจะเรียกไม่ได้เพื่อนกันก็เรียกได้ใช่ไหมตัวเอง
ปาตัวเองเดี๋ยวเขาจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้แหละไป
พี่ตองเราทำไงดีอ่ะ
พี่รู้ละ
อยู่ดีมากเลยอ่ะ
ใช่เป็นส่วนตัวมาก
พี่มาร์คถ้าพี่มาร์คไม่เอาผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านนะ หนูจะโทรบอกแม่
เอ๊ะ เด็กคนนี้ทำไมพูดจาข้ามหัวผู้ใหญ่แบบนี้เนี่ย
แล้วคุณมาทำอะไรบ้านของหนูอ่ะ
เอ๊ะนางเด็กนี่
ใจเย็นจ๋า เรายังต้องอยู่อีกนาน
ก็ได้
ไปเอาน้ำมาให้พี่จ๋าเขาหน่อย พี่จ๋าเขามาเหนื่อยๆ ไปสิ ตัวเอง เอาไว้ซื้อเสื้อผ้านะ
ขอบคุณนะตัวเอง น่ารักที่สุดเลย
ได้มาจากอีนั่นเยอะเลยอ่ะ มันไม่รู้หรอก เข้ามาให้ตัวเองอ่ะ
เย้ เดี๋ยวเขาจะไปซื้อเสื้อผ้าให้หมดเลย
ใช้ให้หมดล่ะ ถ้าไม่พอก็บอกนะ ได้ชุดเลย
เนี่ยติงส่งให้แม่เลย แม่ต้องกลับมาที่บ้านนี้แน่
ได้
พ่อหลงหลาเลยอ่ะ
แกอะไร
ใจเย็น
อะไรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เป็นใครเนี่ย แกใคร
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่ยุ
ไม่รู้เรื่องบ้านฉัน
ใจเย็นก่อน
นี่มันบ้าน
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน
หยุด
คือ
อะไร
ว่า
ไหนบอกรักพี่ไงไหนบอกรักพี่ไงทำไมทำกับพี่อย่างนี้
คือ
แต่เขาหลอกก็ยังไม่รู้ตัวอีก
โดนหลอกไง
พี่ยุฟังผมก่อนคือผู้หญิงคนเนี้ย
เป็นใครนะ ฮะ โดนหลอกยังไงใครหลอกใคร
พี่ยุฟังผมก่อนคือ
ใครหลอกใครบอกมา
ผู้หญิงคนเนี้ยผมไม่รู้จักผมไม่รู้จัก
ไม่รู้อีก มาทำไมพูดแบบนี้
พี่มา
พี่มา
ได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้นะพี่ยู
พี่มาโกหกแน่ใจเหรอ
พี่ มาพี่มาก่อนนี้อ่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับผมไม่รู้จัก
หน้าด้านนะ
แกนั่นแหละหน้าด้านไม่เป็นเมียน้อยแล้วก็ยังไม่รู้ตัวอีก
ใครเป็นน้อย
แกนั่นแหละ
พี่ยุใจเย็น
แน่ใจเหรอ
ใช่
นี่มันบ้านใครนี่มันบ้านฉันมาพี่เป็นเมียน้อยเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะพี่เป็นเมียน้อยเขาเหรอบอกมาบอกมา
บอกไปสิวะบอกไปว่าอีนี่มันเป็นใครแกหลอกเขาเนี่ยยังไม่รู้ตัวอีกโดนหลอก
พี่ยุใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โอ๊ย
ใจเย็น
ทำฉันเหรอ
ใจเย็น
ออกไปเลยนะ ออกไปออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ไปสบายไป ไปสิไป ไป
เราไปก่อนดีกว่าเราไปก่อนดีกว่าแล้ว
แม่เป็นไรไหม
แม่ไม่เป็นไร
แม่อยู่กับหนูแน่
แม่แค่ผู้ชายคนเดียวเองนะ
นั่นน่ะสิ เขาไม่รักเราเราไม่ต้องไปรักเขาหรอกนะลูกเนาะอยู่กับลูกดีกว่า
อือฮึ
หิวน้ำอ่ะตะโกนเสียงแหบเลย
ไป
ไปกินน้ำกัน เรื่องแค่นี้เจ็บนิดเดียวแป๊บเดียวก็หายแล้ว
บางครั้งความรักดี ๆ ก็อยู่ใกล้เรามากจนมองไม่เห็น เช่นรักจากครอบครัว